สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่อันดาค่ะ วันนี้เราจะมา DIY ต่างหูไอศกรีม ปั้นไม่ยากค่ะ ไปดูกันเลย ใช้ดินสีน้ำตาลอ่อนคลึงให้เป็นแผ่นแบนๆค่ะ ที่ตัวอุปกรณ์ปั้นจะมีลักษณะเป็นลายๆค่ะ คุณแม่เลยนำมาใช้กลิ้งลงบนดิน แล้วก็ใช้แม่พิมพ์ตัดวงกลมกดลงไปค่ะ แล้วก็มา shading ด้วยสี chalk soft pastel ค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย คุณแม่ว่าตอนที่ไม่ shading มันก็สวยดีอยู่แล้ว แล้วก็ม้วนเป็นรูปกรวย ทำเป็นโคนไอศครีมค่ะ มาทำสกู๊ปไอศครีมกันค่ะ คุณแม่ใช้3สีผสมกันเลย จากนั้นค่อยๆกดให้เป็นรูปโดมค่ะ แล้วก็ใช้เข็มเขี่ยดินตรงส่วนฐานลงมาเล็กน้อยค่ะ ใช้แปรงสีฟันมาช่วยกดให้ดูเหมือนเนื้อไอศครีมมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้เข็มค่อยๆสะกิดเบาๆให้เป็นเส้นเล็กๆรอบๆนะคะ ปั้นดินมาเติมลงไปในกรวยให้เต็มค่ะ แล้วก็นำไอศครีมมาติดได้เลย ติดอายพินค่ะ แล้วก็นำไปเข้าเตาอบ หลังจากอบออกมาก็นำมาติดอะไหล่ต่างหูค่ะ ก็จะได้เป็นต่างหูไอศครีม เพียงเท่านี้ก็จะได้ต่างหูไอศครีมน่ารักน่ารักแล้วค่ะ ใครชอบรสชาติไหนก็ไปเลือกสีมาปั้นได้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่อันดาด้วยนะคะ